สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูนก วันนี้เรามาพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ ตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้ผลิตและผู้บริโภคก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ ในระบบเศรษฐกิจนี่นะคะ ผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยต่างมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ และมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยต่างมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่น อันดับแรกเลยเรามารู้จักผู้ผลิตก่อนนะคะ ผู้ผลิตก็คือผู้ที่นำที่ดิน ทุน แล้วก็แรงงานของตัวเองนะคะ มารวมกัน และดำเนินการให้เกิดเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆขึ้นมานั่นเองค่ะ อย่างเช่นชาวนาใช่ไหมคะ ก็ใช้ที่ดินในการทำนานะคะ ปลูกข้าวเพื่อได้ข้าวมาขายมาจำหน่ายสู่ท้องตลาด ส่วนชาวสวนนะคะ ก็ใช้ที่ดินในการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนำไปจำหน่ายไปขายนั่นเองนะคะ ส่วนชาวประมงนะคะ ชาวประมงก็ออกเรือหาปลาใช่ไหมคะ ออกเรือหาปลาเพื่อนำปลานี้มาขายเหมือนกัน เจ้าของโรงงานห้างร้านต่างๆ ก็จะผลิตสินค้าใช่ไหมคะ สินค้าต่างๆเพื่อออกมาจำหน่ายนะคะ มาขาย ทีนี้เราก็มาดูผู้บริโภคกันนะคะ ผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าหรือบริการ ไปใช้ประโยชน์ตามความต้องการของตนเองนะคะ ในชีวิตประจำวัน เห็นไหมคะ ผู้ซื้อเสื้อผ้า ซื้อผักสด ซื้อสินค้าต่างๆ แล้วก็ซื้อผลไม้ โดยที่ใช้เงินตัวเองนะคะไปจับจ่ายซื้อของก็คือผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ตามคุณครูมาดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะ เนื่องจากทรัพยากรมีจำกัด แต่ความต้องการสินค้าและบริการของมนุษย์เนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ผลิตจึงต้องศึกษาและตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจะผลิตอะไรนะคะ ต้องพิจารณาตาม 3 หัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ 1 เลยนะคะ ก็คือจะผลิตสินค้าชนิดใด ให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด 2 เลยนะคะ จะผลิตอย่างไรให้ต้นทุนต่ำที่สุดและได้ผลผลิตมากที่สุดนั่นเองนะคะ ลำดับที่ 3 เลยนะคะ ที่ต้องคำนึงถึงก็คือจะผลิตเพื่อใครให้ตรงกับกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจในการซื้อ อำนาจในการซื้อตรงนี้ก็คือสามารถมีเงินที่จะมาจับจ่าย ใช้จ่ายได้นั่นเองนะคะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือการแข่งขันทางการค้าค่ะ เมื่อมีผู้ผลิตหรือผู้ขายมากกว่า2รายขึ้นไปนะคะ จึงจำเป็นต้องมีการแข่งขันเพื่อให้สินค้าของตนเองนี่นะคะ ขายได้มากที่สุด ซึ่งผู้ผลิตหรือผู้ขายมักจะแข่งขันกันด้วยการดึงดูดใจผู้บริโภคด้วยวิธีต่างๆนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ตามคุณครูไปดูเลยนะคะ อันดับที่1เลยเห็นไหมคะ น้ำองุ่นเหมือนกัน ระหว่างร้าน A และร้าน B ใช่ไหมคะ ร้าน A เนี่ยน้ำองุ่น 50 บาท ร้าน B น้ำองุ่น 50 บาท แต่ลดราคาเหลือ 40 บาท อันนี้ก็คือการจูงใจในการลดราคาสินค้านั่นเองนะคะ อันดับที่2นะคะ ร้าน A และร้าน B อันนี้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลือง ร้าน A นี่ เป็นนมถั่วเหลืองธรรมดา ส่วนร้าน B นะคะ ก็เพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงก็คือ มีอะไรคะ ผงงาดำ วิตามิน B1 B3 นะคะ ก็คือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้านั้นๆ ซึ่งสินค้านั้นอาจจะมีราคาเท่ากัน แต่เป็นไงคะ วิตามินมากเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างร้าน B เนี่ย ถ้าเป็นเด็กๆจะเลือกร้านไหนคะ ก็ต้องเลือกร้าน B อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือแรงจูงใจด้านการเพิ่มมูลค่าของสินค้านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะไปดูตัวอย่าง ข้อที่3 ร้าน A นะคะ น้ำตาลทราย 25 บาท 25 บาทนะคะ ร้าน B น้ำตาลทราย 25 บาทเหมือนกัน แต่เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ร้าน A นี่ 25 บาทแต่ปริมาณ 1,000 กรัมค่ะ แต่ร้าน B 25 บาทแต่ปริมาณเท่าไหร่คะ 1,200 กรัมนะคะ โดยการเพิ่มปริมาณสินค้านะคะ ให้กับผู้บริโภคได้มีสิทธิ์เลือกว่าจะเลือกซื้อร้านไหนนั่นเอง อันนี้คือการเชิญชวนเพื่อการแข่งขันสินค้ากันของผู้ผลิตนั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องผู้ผลิตและผู้บริโภคกันแล้วนะคะนักเรียน คุณครูก็อยากจะมาทบทวนเรื่องหลักการใช้จ่ายนะคะ ของเด็กๆเองนะคะ ว่ามีการพิจารณายังไงบ้างนะคะ อันดับแรกยังจำได้ไหมคะก็คือ พิจารณาเพื่อวางแผนการใช้จ่ายใช่ไหมคะ มีรายได้เท่าไหร่ แบ่งเก็บออมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายใดจำเป็นและค่าใช้จ่ายใดฟุ่มเฟือย ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะลำดับที่2ก็คือทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวิเคราะห์การใช้จ่ายของตนเองใช่ไหมคะจะได้เห็นรายจ่ายว่าอันไหนที่เหมาะสมและ รายจ่ายไหนที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ต่อมาเลยนะคะลำดับที่3ก็คือหารายได้เสริม ยังจำได้อยู่ไหมคะหารายได้เสริมว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ลำดับที่4ก็คือใช้จ่ายอย่างเหมาะสมอย่างเช่นเด็กๆเป็นนักเรียนควรใช้จ่ายให้เหมาะสมกับวัยและควรเก็บออมตั้งแต่เล็กๆนะคะโตมาจะได้มีเงินเยอะๆใช่ไหมคะ เราลองมาทบทวนกันดูใหม่สิคะว่าหลังจากเด็กๆเรียนมาแล้วเนี่ยเด็กๆจะบอกได้ไหมคะว่าสินค้าใดเป็นสินค้าที่จำเป็น และสินค้าใดเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยบ้างคะ อาหารนี่เป็นสินค้าที่จำเป็นหรือสินค้าฟุ่มเฟือยคะ เป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะ ที่อยู่อาศัยก็เป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะเครื่องสำอางเป็นอะไรคะ เครื่องสำอางเป็นสินค้าที่ ฟุ่มเฟือยนะคะยารักษาโรคล่ะคะ ยารักษาโรคเป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะเอ๊ะใครตอบถูกบ้างเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปวิดีโอสั้นๆแล้ว เด็กๆเป็นเหมือนเด็กผู้ชายคนไหนคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เราควรใช้จ่ายตามแผนใด ไปดูสิคะ แผนที่1เลยนะคะ รายรับมากกว่ารายจ่าย หรือแผนที่2 รายจ่ายมากกว่ารายรับ ตามแผนไหนดีเอ่ย ก็คือเราต้องมีรายรับมากกว่ารายจ่ายนั่นเองนะคะ ถึงจะไม่ติดลบค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ เรื่องผู้ผลิตและผู้บริโภคและหน่วยการเรียนรู้ที่3ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆ คุณครูขอฝากให้เด็กๆทำการบ้านในหน้าที่122ด้วยนะคะ แล้วพบกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ